ได้ครับ เรื่องนี้เราขอไปดูก่อนครับเราขอไปดูก่อนเพราะขณะนี้คู่กรณีเป็นตำรวจและอยู่ในสถานภาพของตำรวจ ตามหมวด 7 แห่งพรบตำรวจแห่งชาติปี 65 ก็ขอไปดูเรื่องวินัยในตอนนี้ต่อไปครับโอเค
ท่านแสดงว่าท่านกำลังจะประสานกับ กองทัพไทยเพื่อจะเอาข้อมูลของคู่กรณีเนี่ยมาทบทวนในเรื่องของการตั้งกรรมการวินัยก่อนหน้านี้ด้วยหรือไม่ครับใช่ไหมครับ
ก็เป็นไปได้ครับที่ผมมอบให้จเรแห่งชาติเรื่องวินัยก็คือเรื่องของการดำเนินการที่จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนะครับเรื่องอาญาเนี่ยน่าจะไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่เรื่องวินัยเนี่ยผมให้จเรแห่งชาติเนี่ยไปพิจารณาดูว่าเราจะดำเนินการได้ตามระเบียบคำสั่งขั้นตอนอะไรอย่างไรซึ่งตรงเนี้ยผมก็จะคุยกับคุณพ่อคุณแม่เขานะครับแล้วก็ดูว่า ข้อมูลที่เราจะต้องได้รับจาก หน่วยที่เป็นฝ่ายปกครองของคู่กรณีนี้ ว่าอย่างไงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งรายละเอียดแห่งพยานหลักฐานแห่งคดีเนี่ยว่าอย่างไงแล้วเราจะเอามาประกอบเรื่องว่าวินัยเนี่ยมันไปในวินัยแบบไหนนะครับซึ่งตรงนี้ผมยืนยันว่าเดี๋ยวจะไปดูรายละเอียดอีกที
ผบ.กำลังบอกว่าในส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยณ ชั่วโมงนี้ไม่เกี่ยวข้องกับตำรวจเนื่องจากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเหลืออย่างเดียวก็คือในเรื่องของวินัยว่ามันจะเกี่ยวข้องกับนายตำรวจที่เป็นคู่กรณีหรือไม่ใช่ไหมครับ
ครับชัดเจนครับเรื่องอาญาเกิดขึ้นในขณะที่เขาไม่ได้เป็นข้าราชการตำรวจ แต่สถานะตอนนั้นไม่ได้เป็นตำรวจเนี่ยวินัยในวินาทีนั้นเนี่ยเราไม่สามารถจะบังคับใช้กฎหมายกับคู่กรณีนี้ได้ในขณะที่ขณะนั้นไม่ได้อยู่ในฐานะตำรวจ แต่คดีอาญาเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีขั้นตอนต่อไป ในขณะที่การต่อสู้คดีอยู่แต่วินัยเนี่ยผมให้จเรแห่งชาติเป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบเบื้องต้นและเสนอความเห็นมาโดยเร็วครับ
หมวดจริยธรรมของตำรวจมีไหมในเมื่อ ในอดีตคุณเคยมีเรื่องก็ตามแต่หมวดจริยธรรมปัจจุบันเนี่ยมันสามารถที่จะไปใช้กับประชาชนได้ไหมในเมื่อคุณเคยฆ่าคนตาย
ครับ จริยธรรมกำหนดไว้แล้วเป็นหลักของจริยธรรมตำรวจ จะจรชเนี่ยคือจเรตำรวจแห่งชาติจะต้องเอาเรื่องนี้มาประกอบดูด้วย ครับว่าเข้าอะไรตรงไหนไหมดังนั้นในเรื่องวินัยดูหมดครับดูหมดวินัยตำรวจก็มีทั้ง ร้ายแรงและไม่ร้ายแรงนะครับ จะร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงก็ต้องดูข้อมูลประกอบส่วนจริยธรรมนะครับก็อยู่ในวินัยนี่แหละครับว่าผิดจริยธรรมอย่างไรหรือไม่ก็เดี๋ยวเอามาดูครับ
ส่วนแพ่งล่ะถ้าหากครอบครัวยังไม่สบายใจเข้าใจได้ว่าตอนนี้อาญาเนี่ยลิเกเลิกแต่ส่วนแพ่งเนี่ยไปกันได้ไหมฮะ
ก็คงต้องไปว่าเรื่องศาลแพ่ง นะครับซึ่งขอโทษครับก็คงไม่เกี่ยวกับ
หมายถึงว่าถ้าจะฟ้อง
ตำรวจเราครับ
สามารถ
ก็คงไปได้ครับไปได้ครับไปดูตรงนั้นผมคิดว่าแพ่งกับอาญาก็ต้องดูร่วมกันนะครับก็ไปดูเรื่องแพ่งอีกทีครับ โอเคนะครับ
อีกคดีที่งอกมาจากเรื่องนี้เรื่องอวัยวะที่หายที่ว่าทางญาติเขาไปแจ้งความที่สน.พญาไท
ครับ
เรียกออกหมายเรียกแพทย์ไปแล้วสอง
เรื่องพระเนี่ยเราพูดกันมาเยอะมากแล้วด้วยความเคารพนะครับแล้วก็ เราพูดกันที่บชก.ก็แล้วนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็ได้ข้อมูลที่ชัดเจนจากบชก.คือปปป.เนี่ยไปเยอะแล้วนะฮะส่วนขั้นตอนการปฏิบัติเนี่ยตอนนี้ปล่อยให้ปปป.เขาเดินหน้าไป ส่วนตัวผมเองเนี่ย เรียนตรงๆเลยครับว่าการดำเนินคดี ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะของสงฆ์หรือ ฆราวาสแล้วนะครับก็ว่าไปตามกฎหมาย จะสึกใน ขณะที่เป็นพระสงฆ์หรือไม่เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องไปพิจารณา นะครับไปพิจารณาอีกส่วนหนึ่งซึ่งเรื่องพระเนี่ยเราพูดกันมาเยอะแล้วแล้วก็ผมคิดว่า เรื่องพระเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ละเอียดอ่อนมากดังนั้นเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะ วิพากษ์วิจารณ์อะไรอีกแล้วนะครับขอทุกท่านเถอะครับว่าเรื่องพระเนี่ยเรามีความชัดเจนในการเดินหน้า สู่การปฏิบัติของทั้งคดีแล้วก็พระธรรมวินัยสงฆ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่อยากจะไปพูดอะไรเรื่องนี้มากเพราะคนกระทำผิดเราเห็นได้ว่าขณะนี้ณเวลานี้ครับ ก็เป็นไปตามนั้น แล้วก็มีอยู่แค่ทำมือเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมก็คือมีแค่เนี้ยนิดเดียว ในขณะที่พระสงฆ์ ที่มีอยู่ถึง 300,000 กว่ารูปเนี่ยแล้วก็มีอยู่นิดเดียวที่กระทำผิดก็ขอให้ การเดินทางของการกระทำผิดเป็นไปตามกฎหมายก็พอแล้วครับผมคิดว่าพอแค่นี้เถอะเรื่องสงฆ์นะ
ผบ.เรื่องขอถามเรื่องตำรวจที่เขาพระวิหารนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
ว่าท่านมีนโยบายยังไงคะ?